ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองมัลลิกาครับรศหนึ่งสองสี่เป็นเมือง จำลองแบบโบราณ มีชุดให้ใส่ มี อาหารโบราณให้ชิม ปะไปดูกัน
อันไหน
ฝั่งนี้
ชิมดูอร่อยไหม ไม่ย่างของทานเยอะนะ
มันก็เหมือนของดองอ่ะกินได้ไปแล้ว
มันคือสมองอบแห้งเจ้าค่ะที่ลูกค้ากิน
อืม อย่างนี้เคยกินหมดแล้วไง ยังไม่เคยกิน
แอปเปิลหน้าตานะคะแอปเปิล
อืม มีขิงด้วยเดี๋ยวกลับมาชิมขิง
ออกจากเลคเฮเว่น เราก็มาต่อกันที่เมืองมัลลิกา สถานที่จำลองเมืองในสมัยรัตนโกสินทร์ศก หรือราวๆปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ในเมืองประกอบไปด้วยบ้านเรือนแบบโบราณ อาหารการกินแบบสมัยก่อน ค่าบริการในการเข้าชม ก็จะมีค่าเข้า สองร้อย บาท ถ้าอยากแต่งตัวให้อินไปกับสถานที่ เขาก็มีชุดให้เช่านะ แบบที่เราเลือกใส่ เป็นชุดไทยแบบมาตรฐาน ราคาเช่าอยู่ที่ชุดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อ้อ แล้วเราก็ยังซื้อแพ็กเกจกินทั่วเมืองอีกด้วยนะ คือเราสามารถกินอะไรก็ได้ในเมือง สามารถชิมได้ทุกอย่างไม่มีข้อยกเว้นเลย เดินไปกินไปเล่นเอาจุกอยู่เหมือนกัน ก็ดูชุดที่ใส่สิ ตอนกินก็ไม่ได้นึกถึงชุดที่ใส่เลย ทำไงได้ก็เรามันสายกินนี่นา กินไปกินมาก็ชักจะหิวน้ำแล้วล่ะสิ เดินไปหาน้ำกินกันดีกว่า น้ำที่นี่ก็เป็นน้ำแบบโบราณนะ เป็นน้ำสมุนไพร น้ำมะพร้าว ใบเตยเก๊กฮวยอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ สั่งน้ำกินเติมพลังกันหน่อย เดี๋ยวจะไปออกแรงอีกละ ไม่รู้ทริปนี้เป็นยังไง สงสัยถูกโฉลกกับของสูง
เฮ้ย
รอ รอดูอยู่ข้างล่างก็ได้
รอรอฉันจะไปด้วย ไม่ได้ไม่ไหว
มันจะเสียวๆหน่อยนะ
ที่เดินขึ้นมาเมื่อกี้ก็เป็นหออะไรสักอย่างนี่แหละไม่แน่ใจ เดินไปก็นับไปด้วย ด้วยความอยากรู้ที่ว่ามันมีกี่ขั้น ที่ไหนได้ เขามีบอกอธิบายไว้ตั้งแต่ทางขึ้นนู่นละ นี่ละนะสายกิน ถ้าไม่ใช่ของกิน อย่าหวังว่าเราจะสนใจดูเลย เดินนับไปนับมา ก็ได้หนึ่งร้อยขั้นพอดิบพอดี วิวบนนี้ก็สวยใช่ย่อย คุ้มค่ากับที่เหนื่อยอยู่เหมือนกัน ดูสิภูเขาสวยเชียว หลังจากเดินลงมา ก็ไปดูบ้านเรือนไทยสมัยก่อนกันบ้าง บ้านก็จะมีหลายแบบ แบ่งกันไปตามฐานันดร
ขึ้นเรือนก่อนเจ้าค่ะ อุ้ยนาทีนอน เราขอเข้าไปดูได้ไหมคะเราเข้าไปดูได้ใช่ไหม
อืมก็คงให้ดูได้ตอนเช้าอ่ะ
อืม
ทำไมดูคงให้ตอนเช้า
ท่านเจ้าขุนเจ้าคะ อันนี้คือเรือนหอของเรานะเจ้าคะ
แต่เขาไม่มีฟูกให้นอน
ที่ฉันปลูกไว้รอท่านเจ้าขุนนานแล้วเจ้าค่ะ
ก่อนกลับก็มาเลือกซื้อของฝากกันสักหน่อย ที่เรากำลังเลือกอยู่เป็นถุงหอม มีกลิ่นดอกไม้ไทย มีทั้งมะลิ ปีบ กุหลาบ บุหงา แล้วก็อีกหลายอย่าง เอาไว้ใส่ในรถในตู้เสื้อผ้า หอมชื่นใจเลยละ
เดินเล่นทั่วแล้ว ได้รูปมาประมาณ
เดี๋ยวดูร้านนี้หน่อยที่บอกเขาจะดูของร้านนี้
ร้อยรูป ก็ อาจจะกลับแล้วอาจจะไปต่อกันที่สังขะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ไปเจอกันที่สังขะ ไปเจอกันที่สังขะครับผม